เงื่อนไขการชำระกรรมที่ควรรู้ ทุกท่านโปรดระลึกไว้ว่า กรรมคือการกระทำที่ถูกบันทึกไว้ในรูปของพลังงานวิญญาณที่มีตัวจดจำเป็นภาพ เสียง และความรู้สึกในสัญญาณขันธ์ซึ่งผูกติดกับเวทนาขันธ์ วิบากกรรมคือผลจากการกระทำที่ท่านต้องเผชิญผ่านเรื่องราว วัตถุ บุคคล ตามเหตุปัจจัยที่เหมาะสม สัญญากรรม คือกรรมผูกพันธสัญญาที่มีต่อดวงจิตหนึ่ง ซึ่งเป็นผลที่ต้องกลับมาชดใช้กันในชาติปัจจุบันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมซึ่งถูกจัดเตรียมมาแล้วเรียบร้อย เวรกรรม คือการกระทำที่ทำในปัจจุบันต่อดวงจิตหนึ่งด้วยกิเลส ตัณหา อุปทาน ต่างดวงจิตผูกกันด้วยเวรกรรม ในคลื่นพลังงานจิตที่เป็นด้านลบ เป็นสายใยแห่งกรรมซึ่งต่างฝ่ายต่างผูกใจเจ็บ ไม่อภัยกันและกัน จนนำไปสู่การทำร้ายกันได้ ชะตากรรม คือเส้นทางที่ถูกจัดเรียงด้วยชะตาฟ้าลิขิต ให้เป็นไปตามเส้นทางเพื่อการทดสอบของชีวิต โดยอาศัยกรรมเก่ามาเป็นเงื่อนไข เพื่อให้ได้ยกระดับตนเองไปสู่ชะตาชีวิตที่แท้จริง เมื่อท่านทั้งหลายแยกออกแล้วว่า อะไรเป็นอะไร การชำระกรรมอย่างถูกต้องจึงแบ่งเป็นสองส่วนคือ หนึ่ง ภายใน สอง ภายนอก การชำระภายในคือ การชำระกรรมใดๆ ที่เกิดเป็นมโนกรรม อกุศลในจิต อันเป็นเหตุของความทุกข์ที่เกิดจากใจ โดยการสำนึกรู้คุณ สำนึกขอขมากรรม ผ่านตัวเองให้หมดสิ้นในกรรม จนจิตใจเบาบางโล่งสบาย เพื่อให้จิตหยาบพ้นจากภายในใจตน โดยการรู้จักให้อภัยตนอย่างหมดหัวใจ อย่างสุดหัวใจ โดยไม่โทษกล่าวตัวเองอีกต่อไป อันนำไปสู่การดับอกุศลในจิตนั้น ให้หมดสิ้นเชื้อ ก่อนจะนำไปสู่การสร้างเวรกรรมกับบุคคลอื่น การชำระภายนอกคือ การที่ดวงจิตเคยสร้างกรรมใดไว้ ย่อมจุตินักกายสังขารด้วยรหัส ดี เอ็น เอ ที่สอดคล้องต่อการสนองรับกรรมนั้น ไปสู่การพบเจอเงื่อนไขทางโลก ผ่านเรื่องราว วัตถุ บุคคล มาเป็นเงื่อนไข เพื่อจิตวิญญาณได้มีโอกาสชำระกรรมที่พกติดตัวมา ด้วยการอาศัยร่างกายสังขารณปัจจุบันเป็นผู้เผชิญ เราเรียกว่าการชำระวิบากกรรม เมื่อวิบากกรรมใดที่เผชิญ ท่านต้องพร้อมเผชิญอย่างไม่เกรงกลัว ไม่หนีหาย ด้วยการเมตตา อภัย ปล่อยวาง ยอมรับการชดใช้อย่างซื่อตรง จนเกิดสิ่งที่เรียกว่า การอโหสิกรรม นั่นคือการตัดเวรกรรมจนหมดสิ้น ต่างฝ่ายต่างอภัย ด้วยวิบากที่เคยสร้างกันมา ไร้ซึ่งการติดค้างอีกต่อไป แต่หากตัวท่านเองต้องการจะยกระดับจิตสำนึกไปอีกด้วยการสร้างบารมีชั้นสูง โดยการเป็นผู้สำแดงจิตสำนึกแห่งความรัก ความเมตตาต่อผู้ที่เคยมีเวรกรรมต่อกัน จนต่างฝ่ายต่างเปลี่ยนใจ จากศัตรูกลายเป็นมิตรโดยความรักนั้นได้ นั่นคือการสานต่อบุญสัมพันธ์ จิตดวงนี้ของท่านจะมีพลังบารมีกุศลชั้นสูงเกิดขึ้นโดยทันที ซึ่งเราเรียกว่า การหมุนธรรมจักร